โอ้ยเจ็บละเพียน อย่าปากกันนะ
ถ่ายอยู่ตั้งนานลืมกดถ่ายเมื่อกี้ <laughs> ถ่ายอยู่ตั้งนานลืมกดถ่าย <laughs> พระเล่นน้ำทะเลนะครับ หาดูยาก
ไหนไหนเห็นไหมนี่
หาดูยากนะพระเล่นน้ำทะเล ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพิ่งจะมาเห็นที่นี่ครับ
เห็นชัด
ร้านอาหาร EOD ครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ น่าจะใช่
นี่ไม่ใช่วัดนะครับ นี่มันเป็น ร้านอาหารครับ
เป็นอาหารร้านอาหาร EOD
ไม่ใช่สำนักสงฆ์นะครับ พากไปด้วย พากไปด้วย ถ่ายไปด้วย พากไปด้วย
ขออนุญาต ถ่ายคนอัดเทปคนที่พูดหน่อยดิ
อะไรนะ นี่ดูสาวสวยครับ
กำลังเอ็กซ่ากำลังจะโดดน้ำตาย
กำลัง กำลัง กำลัง
กำลังจะโดดน้ำตาย
กำลังฆ่าตัวตายครับ ว่าจะไปห้าม
เน้น เน้น วิ่งดิวิ่งโดดน้ำดิ อย่าอย่า แล้วก็รู้จะว่ายน้ำไม่เป็น นี่ไหม
ยืนทำมิวสิก เขาคิดว่าเขาสวยมากอะดิ
ฮะ
เออ
คิดว่าเขาสวยมาก
เขาคิดว่าตัวเองสวยมากอะดิ
ตัวเองคิดไปเองบ้าง
เอาร้องไห้แล้ว ร้องไห้แล้ว นี่ไม่ได้แอบถ่ายนะครับ นี่ตั้งใจถ่ายครับ สาวน้อยติ๊งต้องครับ <laughs>
สัตว์